บิน <laughs> เพื่อนๆ เดี๋ยวจะต้องฉลองแล้ว เจนซักผ้าแล้ว <laughs> ไปเป็นฉลองที่ใต้นู่น
ฟันหล่อแล้วเราเนี่ย
เออฟันเหรอ
หืม
ฟันไปตามอายุ
หืม
ฟันกลับบ้าน
ดื้อเหรอ
ฟันมันดื้อมันไม่อยู่ด้วย
เลอ
เออ มันได้เห็นเล่ร่อน
เลอ
อืม โอเค บุยบุย บุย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 อืมแรงดิหายใจไม่ออก อืม
คำคมหนึ่งคำ
คำคมก็ไม่ค่อยมีแล้วมันตะตันหมดเลยเนี่ย
เออเร็วว่ามา ว่ามาหนึ่งดอก
คำ คำคมเหรอ ซื่อก็อย่าซื่อเหมือนท่อนไม้นะ ให้ซื่อเหมือนงู งูมันเลื้อยไปคดไปคดมาอย่าซื่อเหมือนท่อนไม้ เมื่อก่อนยังจุมจีซื่อเหมือนท่อนไม้อ่ะอืม
ทำไมอ่ะ อืม
ซื่อซื่อจนเซื่อเขาเรียกว่าซื่อจนเซ่อซื่อเหมือนท่อนไม้อ่ะถ้าซื่อเหมือนงูก็พอรอดตัวรอดตัวไปได้ในความคิดนะในความคิดของตัวเองแต่ไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้
ก็คือซื่ออย่าทื่อ
เออซื่ออย่าทื่อ แต่จุมจีเนี่ยทั้งซื่อทั้งทื่อทั้งปึกอ่ะ เพิ่งมาจะฉลาดตอนอายุหกสิบสี่นี่แหละแต่มันก็ยังไม่สายเกินไปสำหรับจุมจีหรอก
ฝากไว้
<laughs> ฝากไว้ให้คิดจุมจีบุยบุย <laughs>